ทางที่เราจะเข้าฌานสี่เราก็จะไปเจอที่เราบอกอุปจารสมาธิอันนี้ช่างมันเราตัดไปก่อน ในระหว่างทางที่อุปจารสมาธิเราจะมีเห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยเราจะเข้าไปถอดจิตถอดจิตคือเห็นภาพเป็นป่าเขาลำเนาไพรมี ลักษณะแสงเปรี้ยงป้างอะไรกันแล้วแต่อันนี้เรายังเข้าไม่ชัดเจนไม่ แน่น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 เหนียว แล้วยังแยกไม่ออกว่าอันเนี้ย ยังไม่ใช่ฌานสี่หรือฌานสี่เมื่อเราเข้าไปถึงฌานสี่แล้วเราจะรู้ว่าอันนี้คือแค่อุปจารสมาธิเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ เข้าไปให้ตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นขั้นตอนของการถอดจิตถอดรูป ที่เราจะพูดถึงฌานสี่เนี่ยเข้ามาดูกายจนกระทั่งแยกรูปแยกนามได้ ซึ่งมันต่างกับการที่เรานั่งอยู่แล้วเราภาวนาแล้วเราเห็นภาพนิมิตต่างๆตั้งแต่ขั้นต้นละ รู้สึกอย่างงู้นรู้สึกอย่างนี้จนกระทั่งมาถึงอุปจารสมาธิแสงเปรี้ยงป้างไปยังเขาไม่เข้าฌานสี่ เดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างตอนนี้นะคะว่าลักษณะไหนที่เราเข้าไปในฌานสี่เรียบร้อยแล้ว การที่เข้าไปในฌานสี่เนี่ยก็คือลมหายใจหายไป ตัวหายไปที่เราบอกเอ้าตัวหายไปไหนลมหายไปไหนแต่ถ้าเราเป็นอุปจารสมาธิเนี่ยเรายังเห็นใช่ไหมคะ เรายังมีความรู้สึกตัวแต่ว่าการที่เราเห็นเหมือนว่าเราไม่มีตัวแต่เราเห็นแสงนู่นแสงนี่แล้วเราไปเห็นภาพแล้วเราก็ทำท่าเดินเข้าไปในมิตินั้นแต่การที่เราเดินเข้าไปในมิตินั้นนั่นหมายถึงว่าเราเอาจิตออกนอกเราไม่ได้อยู่ในองค์ของฌานสี่เราอยู่ในองค์ของอุปจารสมาธิซึ่งเฉียดฌานสี่เราออกไปแล้วนี่คือไปดำเนินไปเราประสบความสำเร็จใน เฉียดกึ่งๆเข้าฌานสี่แต่ว่าเราไม่ได้พิจารณากาย ถ้าเรามีการพิจารณากายเนี่ยเราจะเข้าอยู่ใน องค์ภาวนาและการปฏิบัติเห็นรูปกายจิตแล้วเราแยกรูปกายจิตตามขั้นตอนอันนี้คือนอกลู่นอกทางไปก่อนแต่มันก็ได้ประโยชน์ในลักษณะหนึ่งที่เราจะเข้าไปพิจารณาอันนี้เราแยกพูดนะคะนี้เรามาพูดถึงการที่เข้าฌานสี่ได้ ลักษณะไหนเรามีวิธีการสังเกตได้ไงและเข้าไปได้ยังไงคือ สู้เป็นสู้ตายดูต่อดูต่อเลยค่ะอย่าเพิ่งสนใจในเรื่องของในขั้นตอนที่เราเห็นภาพนิมิตต่างๆเห็นแสงเห็นรูปเห็นไม่ว่าจะเห็นธรรมจักรเห็นอะไรเนี่ยดูสักแต่ว่าดูไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราดูจน เบื่อแล้วดูแล้วก็ดูเห็นอยู่กันแหละเห็นภาพเขาลำเนาไพรบางทีก็เผลอบางทีก็หลับบางทีก็สุดท้ายก็เหมือนเข้าไปนิมิตเข้าไปเลยหายไปแล้วก็จับต้นชนปลายไม่ถูกอันนี้เราจะคิดว่าเราเข้าฌานสี่นี่ก็ยังถ้า เข้าฌานสี่จริงๆอ่ะเราต้องเข้าไปเห็นไปรู้ไปดำเนิน แล้ว เห็น จิตอีกจิตหนึ่งหรือ ใดๆเนี่ยเขาขั้นตอนนี้ก่อนนะคะคือเข้ามาดูกายจิตเข้าไปดูเข้าไปดูปึ้งเข้าไปนิ่งไปสงบสงบแนบสนิทแล้ว เราจะมีลักษณะไหนซึ่ง เราบอกเสมอว่า แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่การ มีพลังมีตบะมีบารมีแก่กล้าแล้วว่ามีความใส่ใจในการภาวนามากน้อยแค่ไหนลำดับของจิตมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเอาเป็นว่า รูปกายจิตเนี่ยเราเห็นเราแยกเนี่ยซึ่ง เราจะเห็นชัดเจนในตามขั้นตอนเนี่ย มันมีหลายวิธีแยกออกมาคือวิธีการที่ หลายๆคนที่มีประสบการณ์เอาประสบการณ์ของเราก็คือ ภาวนา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่คือแยกว่ากายไม่ใช่ตัวตนเมื่อเราแยกออกไปแล้วเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังแยกไปแล้วแต่เพิ่งจะมีภาษาบอกว่าเกสาโลมานะคะทันตาตะโจอันนี้ก็ท่องตามคาถานั้นแล้วก็ แยกเกสา โลมานะคะ นะคะนะคะนะคะเนี่ยนะคะทันตา ตาโจ นะฮะตาโจทันตา นะคะโลมาขน เกสาอันนี้เกสาโลมา เกสา ผมขน เล็บ ฟันหนัง หนังนี่คือทั้งตัวนี่ทำแยกๆไปเนี่ยก็คือทำให้ดูเพลินๆเคลิ้มๆไปอันนี้อีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่ที่พุทโธพุทโธดูลมหายใจเนี่ยเมื่อมีการแตกระเบิดเปรี้ยงเปรี้ยงไปเนี่ย ร่างกายเนี่ยมันจะละออกไปแล้วเราก็จะพุ่งออกไปเป็นแสงเข้าไปอยู่ในมิติแต่ถ้าเกิดเกสาโลมานะคะน้ำตาโจเราจะเห็นแยกไปเรื่อยๆแล้วก็จะยอมละยอมถอดไปด้วยตัวมันเองนะคะอันนี้ก็คืออีกขั้นตอนหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเราจะอยากเข้าฌานสี่ได้ชัดเจนอีกทีนึงก็คือ สู้เป็นทุกตายในการนั่งภาวนาถึงเช้าเลยหลายคนหลายท่านเนี่ยแม่ชีก็คือมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง แล้วแต่เพื่อนๆน้องๆที่จะเข้าไปดูนะคะอันนี้เราจะพูดถึงว่า3เรื่อง3อย่างแล้วลักษณะการแยกการแตกเนี่ยผลของการแยกการแตกเนี่ยการระเบิดเนี่ยมันก็จะมีประสบการณ์แต่ละคนแต่ละท่านเราเล่าไปแล้วในคลิปที่ของ YouTube แล้วก็เล่าในของเพจกัญญามิตรานะคะเราเข้าไปติดตามดูแต่สำหรับอันนี้เราพูดรวบๆเร็วๆก็คือเราเข้ามาบริกรรมมาภาวนาในเรื่องของการแยกรูปแยกนามเราจะเห็นว่าการแยกรูปแยกนามเนี่ยเพื่อ การไม่มีตัวตนแล้วจะให้เห็นว่าการที่เราเมื่อเราไม่มีตัวตนแล้วเราสามารถละ ในขั้นตอนแรกว่าเข้าใจว่ากายจิตเนี่ยเราไม่ใช่ตัวตนแล้วเราไปเห็นจิตอีกจิตหนึ่งก็คือจิตที่ ผู้เห็นผู้รู้ ใครผู้เห็นใครผู้รู้อันนี้แยกเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะมีจิตผู้รู้ที่เห็นตัวผู้ถูกรู้ก็คือ อธิสมารกายที่เราเห็นเสมอๆว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นตัวอะไรเนี่ยที่เรา ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ยกระดับจิตของตัวเองเลยหรือว่าหลงไปว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาแล้วนะเราเป็นเทพแล้วนะเราเข้าไปอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆแล้วนะ อันนี้เราถึงเข้าไปอยู่ชั้นอีกทีหนึ่งคืออรูปฌานเพื่อจะละตัวนี้ชัดเจนที่แท้จริง เอาเป็นว่าถ้าเราจะเข้าใจว่ารู้ได้ยังไงว่าเราเข้าไปฌานสี่แล้ว ก็คือ เราไม่เห็นตัวนี้โดยที่เรา ดำเนินจิตเข้าไปคู่กับไอตัวที่สมารกายที่เดินเดินเข้าไปในมิติหนึ่งเดินเข้าไปด้วยกันเลย เดินเข้าไปแล้วแล้วทำไมเรายังเห็นตัวที่เราเดินแล้วบางทีมันเดินนำหน้าไปแล้วเราอีกทีลองไปเห็นมันเดิน ใช่ไหมคะอันนี้เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวที่เราเห็นเห็นในตัวนั้นเดินตัวที่เราเดินเนี่ยเป็นตัวสวยงามทำไมเราเวลาเราขึ้นไปข้างบนแล้วข้างบนในที่นี้คือข้างบนในมิติหรือในที่เราคิดว่าเป็นสวรรค์หรือที่ไหนที่หนึ่งหรือสถานที่ที่นั้นเข้าไปโดยที่เรา เห็นชัดเจนว่าตัวนี้เดินไป หรือกำลังเห็นที่เราเดินไปเหมือนกับตัวเราที่เห็นเนี่ย เราเห็นว่าเราเดินเนี่ย ในจิตเนื้อเนี่ยนะเราเห็นด้วยเราเดิน แต่อันนี้เมื่อเราละเนื้อจิต เนื้อตรงนี้แล้วจิตเราเห็น เนี่ย เห็นเราเห็นใช่ไหมเราจะอยู่เหมือนเราอยู่ในอุโมงค์เป็นหุ่นยนต์ที่เรามองเห็นตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปทำเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ หรือภาวนาจนกระทั่งละรูปกายจิตวิญญาณออกไปแล้ว หรือนั่งภาวนาจนกระทั่ง หลุดออกจากกายตัวนี้ แล้วเราไปเห็นวิญญาณกับจิตที่มองเห็นกันอยู่ เดินคู่กันไปไม่ว่าจะเดินที่ไหน นั่นคือหมายถึงว่าเราเข้าไปอยู่มิติชัดเจน ไม่ใช่แค่อุปจารสมาธิที่เดินคู่ไป ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเดินเข้าไปเนี่ยแต่ว่าเราจะเป็นลักษณะว่าหลงออกไปจิตวิญญาณหลุดออกไป มันก็กึ่งๆแต่ว่าเราจะไม่เห็นชัดเจนว่าเนี่ยอยู่ในฌานสี่คืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในฌานสี่แล้วออกไปเดินเห็นไปเดินดำเนินต่อไปเนี่ยตามที่ ก็หมายถึงออกนอกตัวออกนอกตัวออกนอกจิตออกนอกจิตออกนอกกาย แล้วเราก็พาจิตพาวิญญาณตัวนั้นกับผู้รู้คู่กันไปแล้วประกอบกับถ้าเราไม่เข้าใจในฌานสี่เราก็ยังหลง แต่อันนี้มันก็คือเฉียดเฉียดแล้วก็ ความเข้าใจยังไม่ถ่องแท้เมื่อเราเข้าไปในฌานสี่ชัดเจนถ่องแท้แล้ว เราจะเห็นแล้วเราจะทำได้หลายครั้ง ด้วยวิธีการที่เข้าไปในฌานสี่ได้หลายรูปแบบ ขั้นตอนแรกที่บอกเข้าดูลมหายใจละลมหายใจอยู่ในองค์ภาวนาเนี้ยพุทโธพุทโธดูลมหายใจ เปี้ยงลัด สันติขาดเปี้ยงเข้าไปในองค์ภาวนาองค์ฌานฌานสี่ที่ชัดเจนแล้วเราก็เห็นรูปกับนาม ที่แยกออกจากกันแล้วเราก็จะมีจิตที่ไปกับ จิตอีกจิตหนึ่งเพราะเรามีจิตสองจิตเราจะเห็นจิต ตัวแท้ที่มองจิตที่เราเห็นที่เราก็เข้าใจว่าตัวนั้นเป็นตัวเราเป็นเทวดาแต่ทำไมเราเห็นมันเดินออกไปบางทีเราก็ ไปคู่กัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราเข้าไปตรงนี้เราจะเริ่มดำเนินเข้าไปเข้าใจเรื่อยๆว่า เราควรจะละตัวไหน แล้วคนจะยึดมันต่อไปไหมถ้าเรายังเข้าใจว่าตัวที่อธิสมานกายที่เราเห็น มันดำเนินเดินไปตั้งแต่ที่เราฝึกเรียนที่ว่านั่งสมาธิอ้าวส่งจิต ตัวที่เป็น เขาเรียกว่ากายที่ของเราขึ้นไปบนสวรรค์แล้วเรานั่งมองมัน เรานั่งมองมันนั่นคือตัวไหนมองล่ะเห็นไหมเราทำไมถึงมีถึงสองตัว แล้วบางทีเวลาเราจิตหลุดออกไปเผลอปึ้งขึ้นไปที่เราอย่างที่เราเห็น เราถอดจิตขึ้นไป เราเห็นเราเดินทำไมเราเห็นเราเดิน แล้วบางทีเราก็เดินคู่กัน นั่นหมายถึงว่าเรายังแยกไม่ออกว่าเรามีจิตสองจิต ซึ่งเราจะต้องละตัวจิตที่เป็น อยู่ในชั้นของฌานสี่ที่เป็นรูปฌานเพราะฉะนั้นไอ้วิญญาณเนี่ยยังเป็นรูปฌานอยู่ ถ้าเราจะเข้าเอารูปฌานเราต้องเอาวิญญาณนี้ไปละ เราต้องละวิญญาณนี้ออก เราถึงเข้าขั้นของอรูปฌานเราถึงละชั้นสูงเอาพูดแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยคุยทิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ